เปิดการมองเห็นกดหัวจงหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดกดหน่อย ต่อมาเรื่องคดีผู้กำกับโจ้ก็มีคนไปปล่อยข่าว นะครับนะปล่อยข่าวว่าอะไรนี่ผมไปเรียกเงินคุณเอ่อผู้กำกับโจ้สิบล้านเรื่องนี้มันเกิดมาหลายปีแล้ว ทนายษิทราเนี่ยเป็นคนกล่าวหาผม นะครับกล่าวหาผมโดยการโพสต์เฟซบุ๊กกล่าวหาผมโดยการไปออกรายการหมาแก่ พอกล่าวหาเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยทำไม ผมก็ไปแจ้งความที่สน.โคคามลองไปถามผู้กำกับลองถามผู้รองผู้กำกับสอบสวนแล้วก็ตำรวจก็ออกหมายเรียกให้ทนายษิทรามารับทราบข้อกล่าวหาหมิ่นประมาทกล่าวหาทนายเดชาตบทรัพย์ เนี่ยครับกล่าวหาทนายเดชาตบทรัพย์ นะครับพอหลังจากนั้นตำรวจพนักงานสอบสวนเดินทางไปในเรือนจำไปสอบผู้กำกับโจ้ ว่าทนายเดชาตบทรัพย์ไหมทนายผู้กำกับโจ้ก็ให้การต่อพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วว่าทนายเดชาไม่เคยเจอหน้ากันและไม่เคยตบทรัพย์ นะครับคำให้การของผู้กำกับโจ้อยู่ที่สน.โคคามครับ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมพาไปดูเพราะนั้นไอการใส่ร้ายพี่เดชาว่าไปตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้สิบล้านมันก็คือข่าวเท็จข่าวปลอม ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับไม่เป็นไรนะเราทองแท้ นะพร้อมในการตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาล นะ โคคามนะโทรไปหาท่านรองผู้กำกับสอบก็ได้ ชื่ออะไรท่านพันตำรวจโทอะไรผมจำไม่ได้นะนะครับนะและตอนหลังเนี่ย ทนายตั้มมาขอโทษผมผมก็ยกโทษให้ผมก็ถอนคำร้องทุกข์ นะถามทนายตั้มดูได้นะครับสมัยนั้นผมยังทะเลาะกับทนายตั้มอยู่ นะครับนะชัดเจนนะ นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็มี นายบุญถาวรมาบอกว่าพี่เดอัดถั่วดำลูกน้องอันนี้ก็เป็นความเท็จไม่มี นะครับถ้ามีนะครับเอามาแถลงข่าวนะไม่มีผมไม่เคยไปอัดถั่วดำอะไรใครนะ นะผมอย่างมากก็เป็นคนขี้เมา แต่เป็นการกินไวน์หลังจากเลิกงานนะซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับคนขี้เมาอย่างผมแต่เวลางานไม่กินนะ นะครับเวลาทำงานก็งานแต่หลังเลิกงานก็ชอบกินไวน์กันนะ วันหนึ่งก็สองแก้วถ้าเจอเพื่อนฝูงก็วันละขวด นะครับเราก็เป็นคนตรงไปตรงมาไม่มีอะไรต้องปิดต้องบังครับหมาก็มีสี่ตัวก็บอกหมดนะครับ นะครับสองตัวแรกชื่อ นะพี่เฮงกับพี่ไลท์อีกสองตัวก็พี่โชคกับพี่ดีพี่โชคกับพี่ดีก็อยู่ที่บ้านผมที่รัชดาภิเษกสามสิบหก นะครับส่วนพี่เฮงกับพี่ไลท์ นะครับพี่เฮงกับพี่ไลท์อยู่ที่ รามอินทรากินอยู่สบายครับ นะครับผมมีหมาสี่ตัวนะครับเป็นทรัพย์สินของผมที่ผมรักมาก ใครจะมาด่าผมว่าเป็นหมาผมเป็นหมาขี้เรื้อนอะไรเงี้ยผมทนไม่ได้ด่าผมไม่เป็นไรด่าพ่อล่อแม่ได้แต่อย่าด่าหมาผมผมเป็นคนรักหมามาก เคยเป็นที่ปรึกษาของ นะครับ Watchdog Thailand มาก่อนเคยช่วยเตี้ยมชโดนอุ้ม แล้วก็ไปทำร้ายจนถึงแก่ความตุยจำได้ไหมที่มชเชียงใหม่เข้า Google เลยพี่เดพี่เดเป็นคนแจ้งความเพราะพี่เดเป็นคนที่รักสัตว์และเห็นแก่สวัสดิภาพสัตว์ นะครับนั่นอันนั้นคือสิ่งที่เป็นตัวตนผมนะแต่ผมอาจจะเห็นต่างจากคนอื่นใครจะด่าทออะไรผมไม่ว่าแต่ขอร้องนะครับอย่าด่าเฮงไก่ไร้กันพอแล้ว ด่าได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าหมามันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยถ้าผมผิดเนี่ยให้ลงโทษผมเอาผมไปจำคุกได้แต่อย่าอย่าด่าหมา นะครับอย่าด่าหมาผมแค่นี้พอแล้ว นะครับใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านใครชอบก็เข้ามาดู รายการผมไม่จำเป็นต้องมีเรตติ้งไม่ต้องมีอะไรหรอกครับเพราะจัดรายการมายี่สิบกว่าปีแล้ว ตั้งแต่วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม อ่าหนึ่งศูนย์สองช่วงห้าทุ่มพอห้าทุ่มเที่ยงคืนเสร็จก็เจออ่าป๋องกมลเจอกันทุกวันสมัยก่อนนะป๋องกมลน่ะผมจัดรายการเสร็จป๋องก็มานะครับผมจัดทั้ง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สมัยก่อนก็โพสต์ทูเดย์นะทุกวันนี้ก็เป็นคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์อยู่นะเป็นคอลัมนิสต์ของอ่าคอปแมกกาซีนนิตยสารตำรวจของคุณโต้งเพื่อนผม นะบกข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐกับเพื่อนผมนะ นะครับนะนะครับเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะพี่เดชเป็นคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์หลายฉบับนะ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าผมก็นะมีประโยชน์ต่อสังคมบ้าง นะบางครั้งก็ทัวร์ลงบ้างไม่เป็นไรหรอกครับ จะด่าจะทอเอาให้เต็มที่เลยไม่มีอะไรแต่ขอร้อง อย่าไปด่าหมาผมเป็นหมาขี้เลื้อนอย่าไปด่าเฮงไอ้ไรแค่นี้พอแล้ว นะครับนะเราตรงไปตรงมาแล้วก็ นะผมเนี่ยนะใครที่ติดตามรายการพี่เดเนี่ย นะครับติดตามมาสิบปียี่สิบปีเนี่ย นะให้โอกาสผมในการที่ผมมีความเห็นต่างไม่ว่าคดีอะไรต่างๆนะ ให้ความเห็นต่างให้แยกแยะอันนี้อันนี้ก็ติดตามพี่เดมายี่สิบสามสิบปีอันนี้ไม่เห็นด้วยกับพี่เดก็ว่าไปแต่ประโยชน์ของผมนะครับเอาความรู้มาถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยยังไงไงก็ให้กำลังใจผมบ้าง ส่วนใครจะฟ้องร้องผมอะไรเนี่ยผมไม่กลัวเลยนะครับ นะฟ้องได้เลยผมท้าให้ฟ้องเลยผมพร้อมจะสู้ครับสู้คดีในศาลนี่สบายใจนะมันไม่มีการบิดเบือนเนี่ยต้องเอาพยานหลักฐานจริงมาสู้กันผมชอบเลยขึ้นศาลเนี่ย เพราะอะไรเราเป็นทนายมาทั้งชีวิตสามสิบสามสิบเก้าปีนะ นานมากแล้ว นานจนขี้เกียจจะเป็นแล้วอยากจะเดินทางท่องเที่ยวอย่างเดียวขี้เกียจจะเป็นอยากจะให้ลูกน้องเป็นคนว่าความเพราะเราหกสิบกว่าแล้วเราพอแล้ว ใครคนนั้นก็จะถอนใบอนุญาตจะถอนใบอนุญาตถอนไปเลยครับผมไม่ได้ดีซีเรียสอะไรใครอยากถอนก็ถอนไปคือคนอย่างผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตเขาแก่แล้ว นะไปศาลแล้วก็พาลูกน้องไปว่าความแล้วก็นั่งดูก็ได้เป็นพี่เลี้ยงก็ได้ เวลาใครก็จะมาจ้างว่าความเนี่ยเขาก็อยากให้เราไปอยู่เบื้องหลัง เราไม่จำเป็นต้องอยู่เบื้องหน้า คนที่มาจ้างจ้างสำนักงานผมว่าความเนี่ยเขาบอกว่าพี่เดย์ไม่ต้องไปว่าความเองหรอกแค่อยู่เบื้องหลังวางแผนวางอะไรต่างๆให้ลูกน้องไปว่าความแค่นั้นแหละ คนที่มาหาผมเนี่ยไม่จำเป็นผมต้องว่าความเองวันข้างหน้าเนี่ยผมไม่ได้ว่าความคนก็มาจ้างอย่างเดียวเพราะว่าอะไรเขาเชื่อถือในสำนักงานแล้วก็เราก็เป็นคนกำกับดูแลทั้งหมดเพราะนั้นใครจะถอนใบอนุญาตอะไรต่างๆเขาเชิญครับ นะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกครับเพราะว่าการจะถอนใบอนุญาตทนายความเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการโกงเงิน นะครับถ้าโกงเงินเนี่ยถอนใบอนุญาต อย่างกรณีทนายตั้มเนี่ยสมมติศาลตัดสินว่าโกงเงินอย่างเงี้ยโดนถอนใบอนุญาตเพราะอะไรเป็นเรื่องร้ายแรงแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ไม่มีหรอกครับถอนใบอนุญาต ไม่มี เชื่อผมผมเป็นทนายมานานแล้วก็ ผมก็เคยมีเพื่อนเป็นคณะกรรมการมรรยาทก็ถามว่าเฮ้ยด่ากันไปด่ากันมานี่ถอนใบอนุญาตไม่มีนะครับเต็มที่ก็ว่ากล่าวตักเตือน ระมัดระวังคำพูดหน่อยอะไรต่างๆไม่มี นะครับบางคนบอกเนี่ยด่ากันไปด่ากันมาถอนใบอนุญาตไม่มีหรอก อาชีพทนายนะครับมันเป็นอาชีพที่ใช้ปาก การเสียดสีการอะไรต่างๆการหมิ่นประมาทผู้อื่นเลยไม่โดนถอนใบอนุญาตหรอกครับอาชีพอะไรมันจะเปราะบางขนาดนั้น นะครับนะนะครับเข้าใจนะเพราะนั้นก็ให้สบายใจขั้นตอนกระบวนการในการถอนใบอนุญาตทนายความมันใช้เวลาห้าปีเจ็ดปี นะครับนะแล้วยังไปนู่นอีกยังอุทธรณ์ไปยังรัฐมนตรียุติธรรมได้อีก นะครับเมื่ออุทธรณ์เสร็จยังไปศาลปกครองอีกนู่นเนี่ยถึงศาลปกครองสูงสุดก็พอดียี่สิบปีก็พอดีผมตายไปก่อน นะครับนะเพราะฉะนั้นกระบวนการเกี่ยวกับเรื่องมรรยาททนายความเป็นขั้นตอนละเอียดอ่อน นะครับคณะกรรมการมรรยาทก็ไม่ได้มีอำนาจในการถอนเขาต้องไปแต่งตั้งคณะกรรมการอิสระ เอาทนายความสามคนที่ไม่มีเรื่องกับคนที่โดนร้องสามคนมาเป็นคณะกรรมการถ้าเราดูแล้วไอ้สามคนนี่ไม่เป็นกลางก็ตั้งข้อรังเกียจได้เปลี่ยนได้กว่าจะนัดกว่าจะอะไรนานครับ นะคนไปร้องเรียนมรรยาททนายความเยอะแยะมากมายนะร้อยคดีเนี่ยคดีส่วนใหญ่เนี่ยยกหมด นะครับเพราะเป็นเพราะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนตัวเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการว่าความเช่นไปว่าความแล้วก็ไปทำเอกสารปลอม นะหรือไปโกงลูกความนะครับหรือไปรับสองฝ่ายวันนี้อยู่ฝ่าย ฝ่ายผู้เสียหาย อีกวันก็ไปอยู่ฝ่าย ผู้ต้องหาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างอย่างเงี้ยเขาถอนใบอนุญาตไปโกงเงินเนี้ย เอาเงินไปยัดเจ้าหน้าที่ศาลอย่างเงี้ยถุงขนมจำได้ไหมอย่างเงี้ยโดนแต่ถ้าเกิดว่ามาจัดรายการแบบพี่เดหิวแสงอะไรเนี่ยผมถอนใบอนุญาตไม่ได้หรอก เลอะเทอะนะครับ นะนะครับนะเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆแล้วถ้าจะไม่เกี่ยวกับเรื่องมรรยาทเลย นะ นะเพราะกฎหมายมันเขียนแค่เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์มันตีมันจะตีความกันมันต้องตีความแคบไม่ตีความให้มันนั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่กลัวใครจะไปร้องมรรยาทฟ้องศาลเนี่ยผมอยากให้ทำเต็มที่จะได้พิสูจน์ความจริง จะได้พิสูจน์ความจริง ในศาลดีออก นะคนนั้นคนนี้ขู่ผมเดี๋ยวจะไปฟ้องนั่นฟ้องนี่ผมชอบเลยครับเพราะอะไรเพราะเรามีอาชีพว่าความ ใครไปฟ้องศาลก็ดีมันเป็นสถานที่ที่เราถนัดอยู่นะ นะนะเราพร้อมพิสูจน์ตัวเองเพราะนั้นก็ฝากนะครับว่าใครที่ติดตามพี่เดมาเป็นเวลานานหลายปีเนี่ยให้โอกาสผม นะการวิพากษ์วิจารณ์คดีความที่อยู่ในในความสนใจของประชาชนบางครั้งคนก็เห็นต่างผมก็เห็นต่างได้นะบอกแล้วคดีแตงโมจำได้นะคนด่าผมทั้งบ้านทั้งเมืองเลยคุณอัจฉริยะพูดทุกวันเลยฆาตกรรมฆาตกรรมตอนนี้มีฆาตกรรมนะแล้วถามว่าคุณอัจฉริยะได้รับผิดชอบต่อสังคมยังไงเรื่องคดีฆาตกรรม ผมก็ยังเป็นนะตอนหลังผมถอนตัวจากการเป็นทนายแม่แตงโมสุดท้ายแม่แตงโมก็กลับมาจ้างผมเป็นทนายเหมือนเดิมก็บทพิสูจน์แล้วว่าผมจะเป็นคนดี นะครับนะแต่เพียงแต่ว่ามีความเห็นต่างคนอื่นเพราะฉะนั้น ใครจะเอาทัวร์มาลงผมก็ให้นึกถึงคุณงามความดีประโยชน์ของผมบ้างรายการแบบเนี้ย ยังเป็นรายการที่มีประโยชน์และไม่มีทนายความคนไหนเข้ามาจัดแบบนี้หรอก มันเสียเวลา ถึงแม้ใครจะบอกว่าผมสร้างภาพหิวแสงอะไรก็ช่างเขาเถอะพี่น้องประชาชนที่ติดตามรายการพี่เดรู้ดีว่า รายการพี่เดมีประโยชน์หรือไม่อย่างไรนะครับนะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นใครจะมาด่าทออะไรเต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลยเอาให้เต็มที่นะครับอืมนะครับเข้าใจนะเอ่อนะนะครับอืม นะครับเข้าใจนะนะครับแต่ก็โอเคขอบพระคุณมากที่ติดตามกันนะครับ อ่านะครับชัดเจนนะครับอืมอืมการเห็นต่างเป็นเรื่องปกติเราไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนใครนะครับอ่าคดีของคุณฟิล์มคดีคดีของคุณฟิล์มเนี่ยหลายคนก็ถามว่ามันมีความผิดตามกฎหมายไหม นะครับ เมื่อคืนนี้คุณหนุ่มกรรชัยก็ถามผมก็บอกว่าการที่คุณฟิล์มเนี่ยแล้วก็คุณกอไก่เนี่ย เอาชื่อคุณหนุ่มกรรชัยไปใช้แล้วก็ไปเรียกเงินเรียกทองเนี่ยเป็นการกระทำละเมิด นะมันเป็นเรื่องทางแพ่งเพราะว่าเอาชื่อเขาไปใช้ถ้าคุณหนุ่มจะฟ้องเนี่ยก็ต้องไปปรึกษาทนายดูนะครับว่าเราเสียหายยังไงชื่อสงชื่อเสียงก็ก็สามารถที่จะไปฟ้องร้องได้ ส่วนผิดถูกก็ให้ศาลตัดสิน นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับ